รถสวยไมล์น้อยเจ้าของเดียวไม่มีอุบัติเหตุ คันนี้นะคะเป็น เอ็ม จี ไฟว์ หนึ่งจุดห้า X Sunroof ค่ะ รถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์น้อยมาก ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ เริ่มแต่ด้านหน้าค่ะ กระจังด้านหน้าดูเท่นะคะ แล้วก็สปอร์ตค่ะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องหน้า กล้องข้าง กล้องหลังนะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ ล้อแม็ก two-tone นะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวยางขอบ สิบเจ็ด กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกยังตกแต่งด้วย Kevlar เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มีสเกิร์ตรอบคัน มือเปิดเป็นแบบ smart key ภายในด้านในนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะเป็นทรงแบบ bucket seat นะคะ สี two-tone ค่ะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยแบบ multifunction สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงมี cruise control และคำสั่งเสียง iSmart นั่นเองค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กิโลนะคะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อได้ทุกฟังก์ชันนะคะ ทั้ง Android และ Apple CarPlay มีระบบนำทางและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แอร์เป็นดิจิตอลแยกสลับซ้ายขวานะคะ เกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที และตรงเกียร์มีออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบาย แอร์เย็นฉ่ำๆทั้งคันไปเลยค่ะ และยังสามารถชาร์จ ยู เอส บี ได้หนึ่งตำแหน่งนะคะ ด้านท้ายมีสปอยเลอร์ ด้านหลังโลโก้ เอ็ม จี สัญลักษณ์ เอ็ม จี ไฟว์ iSmart มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายและกล้องมองหลังนะคะ เปิดเข้ามาภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างขวางสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทค่ะ หน้าร้าน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ bestservice ทำโปรโมชั่นในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ หนึ่งพัน บาท ผ่อนเบาๆอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าไหนสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือติดต่อเบอร์นานาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด แปด สาม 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 แปด สี่ สี่ แปด ค่ะ